เออบนแน่นอนได้กี่นาทีแล้ว
หืม
ยาย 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 ตอนนี้กี่นาทีแล้วอะ ตอนนี้กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้วอะ 3:15เหรอ
3 โมง
ทำไมเทียนมันไม่สว่างเลยอะ
ยังไม่ได้ใช้เครื่องฆ่าเวลาไง
แต่นั่นแหละเทียนมันไม่สว่างเลยทำไมเทียนไม่เห็นสว่างเลย ทั้งที่เทียนก็มีไฟกันไม่เห็นสว่างเลยเด้อ
มันไม่สว่าง
เทียนก็เป็นไฟนะ น้ำแข็งมันโหด โอ้ อันนั้นใช่หมวกหมีเหรอ
โอ้โห
โอ้ถึงมาก ทำไมไม่ใช่เขาตบตีล่ะ เขาตบตีนี่ ทำไมเทียนไม่สว่างเทียนมันมีไฟนะเด้อ
มันเป็นแค่ของเอฟเฟกต์เฉยๆไม่ได้มีอะไร
แต่มันมีไฟแล้วมันต้องสว่างดิเออ ไปตรวจ วัด รอต้องมารออีกแล้ว
ขี้เกียจรอโบ้
พูดเยอะ มันออกมากี่นัดอ่ะไอ้ลูกซองอ่ะ
นัดอยู่
ฮะ
แต่นัดอยู่
5 นัด ดวงได้ไปเกิดที่นู่นนะ เอาจริงนะเอาจริงนะ ไม่ต้องเอาจริง น่าจะใช้เครื่องนั้นไหมเปล่า ไอ้เครื่องนั่นอะชีวิต ไม่ใช่น่าจะใช้เปล่า
ยายได้ใช้ไปแล้วแต่ได้ใช้มาถึงใช้ว่ามาถึงใช้เนี่ยแล้วใช้เอาเกมใส่ไปแล้ว
มันจะเกิดได้อีกรอบ
อีกรอบ
โอ้แล้วออกมากี่นัด เนี่ยลูกซองออกมากี่นัด9 นัด9 นัดด้วยลูกสุนลูกซองโคตรแรง9 นัดยังไม่เป็นไรดูดิ โคตรโหดอะ ทำไมไม่ใช้ยา เขาต้องตีนไหม
เฮ้ยน้ำลาย
โหดหน่อยเลย
อืม
ไม่คืออะไร ไม่ถูกเหรอฮะ
ถูก
พ่อคือหอบไม่ได้ คิดว่ามันไม่ถูก สี่แล้ว 9 9 3 9 3 3 2 5 2 9 3 3 2 9 โอ้ 2552250 2 4 เนี่ยเราช่วยมาคิดหน่อย13-5บอกมาเลย13-5กับอะไร เฮ้ย เร็วเร็วไหน13-5กับอะไร
โอ้พี่ทำไมว่าจะสู้อยู่
โอ้ยอะไรวะ ลบ 9 6 5 1 ตรวจ ตรวจ
เออขอแป๊บนึง
รอยังไม่ได้เขียนอีก มันรออีก โอ้ หรือไหนจะตรวจเนี่ย น้ำมันก็เอาไม่มีแท่งกูต่อน้ำมันไหม ตรงไหนแท่งกูต่อน้ำมัน เสียงอะไร อ๋อเสียงคำสาป กระเป๋า25แบบสีแดง มันกดกี่รอบอ่ะ รอบเดียว น่าจะไปหาอะไรอ่ะ ที่นั่นเหมือนเดิม น่าจะไปที่เดิมอ่ะ เอาจริงดิจะไปที่เดิมอ่ะ ฝนหิมะตก ถ้ามองไม่ได้แล้วไม่ลดเลยดื้อ ทำไมมันไม่ลดเลยเด้อเลยติดเดียวเอง
เจ๊ได้มีหมวกอะไร
พวกหมีมันโขดแบบนี้เนี่ย ต้องออกไปไหนไม่ได้หรอ หิมะ
ไม่
ถ้าเราไม่มีอะไรถ้าเราไม่มีหมวกหมีอ่ะ
มัน ไม่บะหมี่มันก็รสช้าแหละ มันเริ่มมี
หามาตั้งหามาแป๊บหนึ่งมีมานี่แล้ว แต่มันเหลือน้อยด้วยเนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยแล้วอะ ของเดิมมันรู้สึกมันเริ่มเหลือน้อยแล้วอะ
ตรวจให้
ตัว
ไม่มีอะไรบ้าง
ยังไง โอ้ย
ตรวจให้แล้ว
คอยสิ คุกไม่ได้พูดมา
ก็ถูกไง ทำให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยเอามาตรวจไม่ให้มาตรวจทีละข้อทำไมเสียเวลาจะตาย
หาของ โอ้ยหมด 5 6 5 6 5 2 3 1 1 6 5 2 -3 1
เรียนถึง1,000 บาทนะเว้ย
1,000 บาทเข้าวินเหรอ เฮ้ยถึง1,000 บาทเข้าวินเลย
เอาอะไรไปได้ยังไม่เคยถึงเลย
สั่งน้ำสั่งมา ไม่เก็บตังค์มาทำไมถาม
เก็บตังค์เฉยรอคนมา
แล้วมาข้ามาได้แต่ไม่ตอบอะไรเลย
ระดับแค่นี้
เนื้อ
เนื้อ เด็กอย่างเดียวชอบหิวอย่างเงี้ย
เอาเด็กแม่ไม่เอาขาลงเอาลงไปเอาขึ้นมาดีกว่าอันตราย เอาของลงพื้นเอาของขึ้นบนดีกว่าเอาไปดูตัว ไม่จะหนาแล้ว